Hroyrang Studio ภูมิใจเสนอ
ผู้หญิงอย่างแกคิดเหรอว่าผู้ชายเขาจะรักเขาจะหลงเฮ้ยสุดท้ายก็เป็นดราม่าขึ้นมาจนได้ดราม่าชั่วข้ามคืนในทวิตเตอร์ที่บอลเชิญยิ้มไปเล่นละครเรื่องหนึ่งที่เล่นตลกคู่กับ มายด์ 4eve ใช่ไหมมีการถึงเนื้อถึงตัวกันแล้วเขาก็ตัดคลิปท่อนนั้นเอามาลงเอามาพูดกันว่าหน้าน้องอะดูไม่โอเคเลยสีหน้าน้องอะไม่ happy จนกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่าบอลเชิญยิ้มหมดมุกที่จะเล่นแล้วใช่ไหมเรื่องของเรื่องคือน้องอาทิตยาซึ่งเป็นศิลปินไทยแท้อยู่วง T-Pop ชื่อว่า 4eve เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปจาก SOSO Entertainment เป็นค่ายในเครือ Workpoint ด้วยใช่ไหมเออใช่ทีนี้เธอได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าวเอกลักษณ์ของชิงร้อยชิงล้านก็คือสามช่าซึ่งจะเป็นการเล่นละครตลกตลกโปกฮาซึ่งในเทปนี้จะเล่นเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนงเรื่องนี้กำลัง on air อยู่ด้วยนี่โดยน้องมายเล่นเป็นนางนาคแจ๊ดเล่นเป็นพี่มากส่วนบอลเล่นเป็นยิ้มใช่ไหมบทยิ้มคือนางร้ายที่ทำหน้าหื่นๆว่ามาชอบพี่มากใช่ไหมเออใช่ใช่โอ้ยไม่รู้จะแย่งนาคหรือแย่งมากกันแน่น้องไม้เล่นเป็นนาคเมียพี่แจ๊ดเอ้ยเมียพี่มากโดยช็อตแรกเปิดมาชิวๆทั้งสองคนคุยกันอยู่หน้าบ้านนางนาคกับนายมากคุยกันเพลินๆก็ชวนเข้าบ้านกันไปเพื่ออโบจะมะเริ่มเรื่องมาก็อโบจะมะเลยละการทำท่ามาจอยกันจอยกันอะไรแบบเนี้ยในเรื่องน้องไม้ก็ทำท่าส่ายหัวแล้วก็ยังไม่ยอมลุกไอ้แจ๊ดก็ยังบอกว่าคิดว่าเป็นละครสิอย่าคิดว่าเป็นเรื่องจริงเออใช่ถ้าคิดว่าเป็นเรื่องจริงมันจะทำใจลำบากละครละง่ายซึ่งทั้งคู่ก็จูงมือกันเดินเข้าไปในบ้านแล้วบ้านก็สั่นอึอะอึหลังจากนั้นยิ้มบอลก็เข้ามาแล้วก็ทำท่าเหมือนหื่นเอ้ยเหมือนหึงอยากจะมาแย่งพี่มากไปนางนาคเนี่ยมันมีอะไรดีกว่าฉันฉันถามพี่มากหน่อยสิอยากจะรู้นะแล้วไม่ได้พูดอย่างเดียวเดินไปจับไหล่น้องไม้ด้วยจับเต็มไม้เต็มมือแล้วก็เขย่าเขย่าด้วยแหละซึ่งนางนาคใส่ชุดกระโจมอกอยู่เปิดไหล่เปิดหลังแล้วก็ทำตาแบบงงๆนิดนึงซึ่งการจับตัวของบอลนั้นเต็มไม้เต็มมือจริงๆซึ่งการจับตัวของบอลนั้นแจ๊ดก็ตบมุกว่ากูยังไม่ได้เล่นเลยนะแบบเนี้ยแบบนี้เขาเรียกว่าส่งมุกรับมุกตบมุกด้วยนะแจ๊ดเลยบอกว่ามึงก็รีบออกมาเร็วบอลยิ้มก็ยังจับไหล่ต่อและเขย่าบอกว่าอย่าคิดนะสารรูปอย่างแกจะได้พี่มาไปครอบครองเฮ้ยทำอย่างนั้นได้ยังไงแค่นั้นยังไม่พอยังมีการลูบผมอีกมีจับผมแล้วก็จับหมุนตัวแล้วก็บอกว่าทรงผมอย่างเธอเรือนร่างอย่างเธอละ พอน้องไม้หันหลังมาผมอยู่ตรงหน้าบอลก็เลยจัดการเลยหอมซูดไปหนึ่งซูดแล้วแจ๊ดเห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้ามาทำท่าดึงแล้วก็ทำท่าห้ามช็อตแบบนี้หลายครั้งมันก็ทำให้ขำดีนะแต่ช็อตนี้นี่แหละที่บอลเชิญยิ้มโดนดราม่าในทวิตเตอร์เพราะมีคนแคปแล้วก็เอาไปประจานแล้วก็บอกว่าช็อตนี้มันคือการคุกเข่าทางเพศใช่ไหมเฮ้ยบทมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอดูๆแล้วน้องไม้ก็ตกใจในการเล่นบทนั้นด้วยนะพอมีคนพูดก็มีคนขยายจนเป็นประเด็น ซึ่งทางกลุ่ม มายด์ 4eve Official Fan Club ก็ได้ทวิตจดหมายเปิดผนึกถึงค่าย Workpoint ด้วยว่า ในเทปที่ได้ออกอากาศไปนั้นได้เล่นมุกคุกคามทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสร่างกาย การเล่นคำ การใช้สายตา ซึ่งพฤติกรรมที่เกิดขึ้นถือเป็น sexual harassment อย่างหนึ่ง มายได้แสดงออกถึงความไม่สบายใจและก็ไม่ปลอดภัยหลายครั้งท่าทางอย่างนั้นอาจจะเป็นการรับมุกก็ได้นะ ซึ่งควรหยุดกระทำการเหล่านั้นทันทีเข้าใจ แล้วได้เขียนต่อว่าทางค่าย Workpoint ไม่เคยปรับปรุงและแก้ไขการใช้มุกแบบนี้เลย บอกตรงๆนะ มุกแบบเนี้ยคนดูเยอะนะ ทั้งที่มีปัญหาเกิดขึ้นบ่อย แล้วก็มีคน feedback กลับไปบ่อยด้วย ในจดหมายก็ได้บอกว่าให้ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ให้ตระหนักในสิ่งแบบนี้ให้มากขึ้นด้วย และได้ฝากไปถึงค่ายของมายด้วยว่าควรปกป้องศิลปินให้มากกว่านี้ พร้อมทั้งแนบคำสัมภาษณ์ของมายที่พูดเกี่ยวกับ sexual harassment ในรายการ The Standard ด้วย ซึ่งตอนนั้นน้องมายได้พูดเอาไว้ว่า sexual harassment เนี่ย ที่มันมีมาเนิ่นนานแล้วเหมือนกับมันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งปัจจุบันควรปรับเปลี่ยนกันได้แล้ว ด้วยการที่มีมานานแล้วก็ยังเหมือนเดิม ซึ่งมันควรให้เกียรติกันและกัน เรื่องง่ายๆ ให้เกียรติสิ อย่าหยาบคายใส่กันนะ แค่นั้นเอง พอเกิดดราม่านี้นะ ข่าวก็ได้แพร่กระจายออกไป ต่างคนก็ต่างพูดถึงกันไปต่างๆนานามาถึงชาวเน็ตนครที่แบ่งกันออกเป็นสองฟาก ฟากแรกบอกว่าการกระทำแบบนี้มัน no okay เฮ้ย แบบนี้มันเป็นการฉวยโอกาส และเป็นการคุกคามเลยนะ ได้พูดถึงตอนที่บอลทำท่าแบบนู้นแบบนี้ใส่เนี่ย หน้าตาน้องมายไม่ค่อยสบายใจเลย ดูแล้วทั้งสงสารทั้งเห็นใจ ภาษากายของน้องมายนั่นน่ะ ดูรู้เลย มีการหลบ มีการเอี้ยวตัวหนี มีเอามือมาทาบหน้าอกแบบนี้แหละ จริงๆ เข้าใจนะว่ามันเป็นการแสดงแต่แบบ บางทีควรมีขอบเขตมากกว่านี้ไม่ใช่คุกคามกันจนเคยชินแบบนี้ จนกลายเป็นเรื่องปกติทั้งๆที่มุกตลกมันมีตั้งเยอะแยะ ไม่ต้องทำให้ใครไม่ต้องอึดอัดสบายใจแบบนี้ เออจริงของมึงวะไอ้หอย แบบนี้ต้นสังกัดต้องรับผิดชอบด้วยนะ บอกให้ ว่าได้สกรีนงานมาให้น้องเขาไหม ว่าได้ดูงานเป็นแบบไหน ซึ่งการถ่ายทำแบบนี้ถึงน้องจะไม่โอเค ก็พูดอะไรไม่ออกอยู่ดีเพราะเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
เพราะเกรงใจพี่ๆในวงการ ซึ่งอันนี้คือฝั่งที่ไม่เห็นด้วย มาดูกันที่อีกฟากของเน็ตนคร ซึ่งเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ ซึ่งเห็นว่ารายการแบบนี้คือปกติ เพราะว่าเขาเล่นกันแบบนี้มานานแล้ว เวอร์กันไปหรือเปล่าวะ พวกเนี้ยที่เวลาส้มเช้งกับตุ๊กกี้โดนแบบเนี้ยไม่เห็นมีใครออกมาดราม่าเลย ตุ๊กกี้กับส้มเช้งไม่เคยให้สัมภาษณ์เรื่อง sexual harassment นั่นน่ะ คนก็เลยมองไม่เหมือนกันนะสิ ทั้งน้องไม้ทั้งบอลเนี่ยมันออกรายการชิงร้อยชิงล้านมันอยู่เวิร์กพอยต์ดีว่าเขาต้องเตรียมงานเตรียมมุกคุยกันเรียบร้อยแล้วมั้ง เอาจริงๆนะเจ้าตัวเขาไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วคนอื่นจะมาเดือดร้อนแทนทำไม ในละครก็มีกอดกันจูบกันผู้ร้ายพานางเอกอย่างงนอย่างนี้ก็เยอะแยะ การที่แฟนคลับทำแบบนี้จะส่งผลต่อตัวศิลปินมากกว่าด้วย เพราะครั้งต่อไปคนจะไม่กล้าเล่นด้วยเลย เฮ้ย บางคนบอกว่าถ้าเปลี่ยนบอลเป็นมาริโอจะเป็นแบบนี้ไหม หรือณเดชน์อะไรแบบเนี้ยคงจะบอกว่าโอ้ฟินสมเหมาะสม ดราม่านี้ลามไปถึงการเล่นมุกตลกในประเทศไทยโอ้ยสนุกกันใหญ่แล้วที่มักจะมีมุกถึงเนื้อถึงตัวกันอยู่บ่อยครั้งเอาจริงๆมุกแบบเนี้ยคนชอบกันไม่ใช่เหรอไม่ใช่ตลกมันชอบหรอกถ้าคนไม่ชอบตลกก็ไม่เล่นเชื่อที่บางทีก็เป็นมุกเหยียบบางทีก็เป็นมุกบูบี้กันอะไรแบบเนี้ยซึ่งหลายคนคงบอกว่ามุกแบบเนี้ยเลิกกันได้แล้วน่าจะมีบรรทัดฐานใหม่เพราะมุกแบบเดิมๆอ่ะมันจะฝืดไปแล้วมั้งไฮ้การแสดงจะเอาอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยโฮ้ยเพราะทั้งสองฝ่ายเขาพร้อมใจกันเขาโอเคกันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่นาจริงด้วยมันคือการแสดงอะอย่างนี้ในหนังมีบทจมจืนแล้วจะทำยังไงต้องจับไอ้นั่นติดจุกได้ไหมเออจริงของเองว่าไอ้หอยใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปสองฝ่ายก็ยังถกเถียงกันต่อไปในเน็ตนครลองมองเรื่องนี้ในมุมมองทางกฎหมายบ้างถ้าบอลเป็นคนทั่วไปไปจับน้องไม้แบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้ยอมไม่ได้นะมันเป็นการคุกคามทางเพศเป็นการละเมิดทางเพศอย่างหนึ่งก็คือการอนาจารนั่นเองตามกฎหมายอาญามาตรา 2.8 นะครับต้องจำจุก10 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 อันนี้คือข้อหาอนาจารจะเข้าข้อหาอนาจารได้ก็ต้องมีความไม่ยินยอมเท่านั้นส่วนการแสดงเป็นการยินยอมที่ตกลงกันเอาไว้แล้วแต่ถ้าเกิดไม่ยินยอมก็สามารถที่จะพูดและก็ตกลงกันได้อีกทีหนึ่งในภายหลังซึ่งข้อหาอนาจารหรือไม่มันอยู่ที่ผู้ที่ร่วมแสดงกันนั้นยินยอมหรือไม่เท่านั้นเอง อันนี้วิเคราะห์ตามมุมมองของลุงศักดิ์นะ จากดราม่านี้ปัญหามันอยู่ที่น้องมายเคยให้สัมภาษณ์ใน The Standard นั่นไง คนที่รักน้องมายแล้วก็เป็นแฟนคลับของน้องมายเขาจะเชื่อมั่นในเจตนาของน้องมายและวิธีคิดที่เคยนำเสนอต่อสังคม พอมาเจอบทในละครตลกแบบนี้ก็เลยทนไม่ได้ทนไม่ไหวลามบานปลายกันไปแบบโอ้โหใหญ่โตส่วนมุกตลกมันก็ต้องรับส่งกันแบบนี้แหละคนดูเท่านั้นแหละเป็นผู้ตัดสินถ้าเขายังเล่นแบบนี้แล้วก็ยังมีคนดูแสดงว่าคนส่วนใหญ่ยังชอบแบบนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกับเรื่องนี้ก็เม้นกันมาบอกกันได้นะครับอย่าปล่อยให้คลิปของลุงล้างว่างเปล่านะ และคลิปนี้ก็จบลงขอให้ทุกคนมีความสุขภาพแข็งแรงขอบคุณและสวัสดี Hroyrang Studio